กลับมาในช่วงที่ 3 ครับ คุณผู้ชมยังอยู่กับผมครับในรายการ Giff me five ครับ คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ เราคัดคำถามนะครับจากคุณผู้ชมนะครับที่เป็นคำถามเกี่ยวกับกาแฟนะคุณนุกครับ มาพูดคุยกันนะครับ เริ่มที่คำถามแรกเลยนะครับ มีคุณผู้ชมทางบ้านถามมาว่าจากคุณต้องราชบุรีครับ ถามว่าทำไมเวลากินกาแฟสดไปแล้วนะครับ เกิดอาการใจสั่น แต่ถ้าเป็นกาแฟซองเนี่ยนะครับ กาแฟสำเร็จรูปเนี่ยทานแล้วไม่รู้สึกใจสั่นเหมือนกาแฟสด
อันนี้อย่างที่บอกไปตั้งแต่ในช่วงแรกๆอะนะคะว่ากาแฟสดเนี่ยจะมีปริมาณของคาเฟอีนเนี่ย
ครับ อืม
สูงกว่ากาแฟซองประมาณ2เท่าเลยเพราะฉะนั้นถ้าคนที่
ครับ
sensitive หรือไวต่อคาเฟอีนมากๆเนี่ยก็อาจจะมีอาการใจสั่นได้เป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าปริมาณคาเฟอีนที่สูงกว่านั่นเองแล้วก็อาจจะทำให้ติดกาแฟด้วย
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ครับ คำถามข้อต่อไปนะครับ คุณต้องก็ได้รับคำตอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ไปท่านต่อไปครับ คุณปุ๋ยครับ คุณปุ๋ยจากกาฬสินธุ์ครับ คุณปุ๋ยถามว่าดิฉันเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ
อืม
ทำคีโมแล้วด้วยนะครับสามารถดื่มกาแฟได้ไหม
อืม
และอยากให้ช่วยแนะนำอาหารเสริมตัวอื่นๆด้วยค่ะ
ได้ค่ะคือสำหรับคนที่คนไข้เป็นมะเร็งนะคะดื่มกาแฟได้เลยแต่ทีนี้ถ้าจะเลือกดื่มกาแฟแล้วเนี่ยอยากให้ดื่มกาแฟ
ครับ
อันนี้เนี่ยพูดถึงขั้นที่แบบหายแล้วนะคือไม่ได้อยู่ในการรักษาถ้าอยู่ในการรักษาต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ฉะนั้นจะรับประทานจะอะไรอย่างเงี้ยก็คือปรึกษาคุณแพทย์คุณหมอดีกว่าใช่หรือว่าแพทย์ดีกว่านะคะ
อ่า อ่า ของแพทย์ฮะ คุณหมอก่อน ครับ
ทีนี้ถ้าอยู่ในช่วงที่หายแล้วเรียกว่าทำเคโมเรียบร้อยหายแล้ว
ครับ
จะดื่มกาแฟดื่มได้กลับไปดื่มกาแฟได้ปกติค่ะเพียงแต่ว่าให้เลือกดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพดีกว่าคือดื่มกาแฟที่มีสารสำคัญที่ช่วยในการป้องกันการเป็นมะเร็งหรือว่า
อืม ครับ
สารสำคัญที่มีงานวิจัยรองรับในเรื่องของการลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งไม่ว่าจะเป็นใน
อืม
สารสกัดจากชาเขียวอย่างเงี้ยค่ะก็ได้หรือว่าเป็น
อืม
สารสกัดจากขมิ้นชันอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นตัวขมิ้นชันเองเป็นสมุนไพรไทยของเราอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยในเรื่องของมะเร็งเต้านมได้เหมือนกัน
ครับ ครับ อื ม ครับ นั่นก็สามารถช่วยได้นะครับ แต่คุณปุ๋ยเนี่ยก็คือทานกาแฟได้ตามปกติเพียงแต่ว่าตอนนี้ถ้าคุณปุ๋ยเนี่ยทำคีโมอยู่เนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ยังทานได้ตามปกติเหมือนกันไม่ได้มีผลอะไร
ใช่เพียงแต่ปรึกษาคุณหมอนิดนึงดีกว่า
แต่ก็ต้องปรึกษาคุณหมอด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ เอาละครับ คำถามข้อต่อไปครับ จากคุณไก่จากฉะเชิงเทราครับ คุณไก่ถามว่า ตอนนี้เนี่ยนะครับ คุณไก่บอกว่าดิฉันเป็นโรคเบาหวานค่ะ
ค่ะ
น้ำตาลในเลือดก็สูงมากนะครับ
อืม
เป็นคนที่ชอบทานกาแฟเหมือนกันนะครับแล้วก็นะครับ
ค่ะ
สามารถทานกาแฟดื่มกาแฟนะครับ เพื่อสุขภาพ Royal Crown Beauty ได้หรือไม่คะ
อันนี้เป็นกาแฟของเราเป็นกาแฟ
ครับ
Royal Crown Beauty Cafe นะคะคือตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขา
อืม
ไม่ได้ใช้น้ำตาลในการทำให้หวานเลยก็คือใช้สารที่ให้ความหวานแทนน้ำตาล
ครับ ครับ
นะคะคือมีรสชาติที่อร่อยก็คือยังคงมีความหวานอยู่แต่ว่าเป็นผลดีต่อคนที่เป็นโรคเบาหวานด้วยเพราะว่ามันไม่ได้ให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นืฉะนั้นคนเป็นเบาหวานเนี่ยรับประทานกาแฟตัวนี้ได้เลยอันนี้เป็นทางเลือกทางหนึ่งของคนเป็นเบาหวานที่อยากรับประทานกาแฟเลยหรืออยากดื่มกาแฟ
อ ม ได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้เป็นแต่บอกว่าอยากลดน้ำหนักแต่อยากทานกาแฟ
ค่ะ ก็ได้อันนี้ก็ได้เหมือนกันใช่
ก็ได้เหมือนกันเพราะไม่ทำให้อ้วนใช่ไหมครับ
ไม่ทำให้อ้วนค่ะ
ครับคำถามข้อต่อไปครับเป็นคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านเหมือนกันครับบอกว่าเอ๊ะกากกาแฟเนี่ยนำมาขัดผิวจะทำให้ผิวขาวได้จริงหรือเปล่า
ในเรื่องของผิวขาวใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยคิดว่ากากกาแฟช่วยสครับผิวมากกว่า คือทำให้
คือขัดเซลล์ผิวออ ก
dead cell หรือว่าเซลล์ที่ตายแล้วเนี่ยหลุดออกไป
อืม ครับ
มันก็จะเผยผิวใหม่ทำให้ผิวดูขาวขึ้น ซึ่งการใช้สครับทั่วไปเนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกัน หรือว่าการใช้ฟองน้ำนิ่มๆ
อืม
ไม่เอาฟองน้ำแข็งๆนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ขัดห้องน้ำนะ เอาฟองน้ำนิ่มๆเนี่ยมาขัดผิวเนี่ยมันก็จะช่วยในการกำจัด
อืมๆๆๆ
dead cell หรือว่าเซลล์ที่ตายแล้ว
ครับ
ก็ทำให้เผยผิวใหม่ได้เหมือนกันนะคะ คงไม่ใช่ในส่วนของกาแฟที่ช่วยในเรื่องนี้โดยตรง
คือคิดง่ายๆแบบนี้นะครับก็คือว่าสมมติว่าถ้าเราขัดผิวเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกับเอาขี้ไคลออกมันก็ขาวอยู่แล้วเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือก็ช่วยได้นะฮะแต่อาจจะไม่ได้เป็นผลจากเป็นกาแฟโดยตรงอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับครับคราวนี้คำถามข้อต่อไปครับจากนะครับคุณดวงมณีครับถามว่าอย่างนี้ครับดิฉันเป็นโรคสะเก็ดเงินนะครับอยากให้ช่วยแนะนำอาหารเสริมสำหรับคนที่เป็นโรคนี้ด้วยค่ะถ้าเน้นกินพวกคอลลาเจนเนี่ยจะช่วยได้ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ เออ ได้ค่ะโรคสะเก็ดเงินเนี่ยเขาจะมีสารสำคัญ2ตัวที่มีงานวิจัยในเรื่องของโรคสะเก็ดเงินโดยเฉพาะ
ครับ
คือเขาเอาสารสำคัญ2ตัวเนี่ยไปให้กับคนโรคสะเก็ดเงินแล้วพบว่าอาการดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีตัวขมิ้นชันกับน้ำมันปลา
ครับ อืม
แต่ทีนี้ด้วยอาการของโรคคือโรคสะเก็ดเงินเนี่ยเกิดจากการที่เซลล์ผิวทำงานผิดปกติทำให้ผลิตเซลล์ผิวออกมาเร็วกว่าปกติทำให้ผิวเนี่ยหนาขึ้นจนกลายเป็นสะเก็ดเป็นลอกๆนะคะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของผิวที่แห้งมากๆกับที่เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยมันก็จะเป็นอาการผิวแห้งคันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ เออ เออ ครับครับ ครับ ครับ
ก็อีกตัวหนึ่งที่น่าจะช่วยได้ก็คือ Evening Primrose เพราะว่า Evening Primrose เนี่ยเขาจะมีกรดไขมันที่จำเป็นที่เป็นองค์ประกอบของผิวของเรา
อื ม ครับ
ตัวนี้เนี่ยก็น่าจะช่วยได้เหมือนกัน ฉะนั้นก็อยากจะแนะนำทั้ง3ตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
น้ำมันปลาขมิ้นชันหรือว่า Evening Primrose ก็ดี
น้ำมันปลาขมิ้นชัน Evening Primrose ช่วยในเรื่องของสะเก็ดเงินได้เอ๊ะจริงๆเซรามายได้ไหมคุณนุก
Evening Prim ใช่ ใช่แต่ ในเซรามายก็ได้เหมือนกันค่ะเซรามายก็ได้เหมือนกัน
อืม
คือน่าจะเป็นผลดีในโรคสะเก็ดเงิน
ครับ
เพราะว่าโรคสะเก็ดเงินเนี่ยเขาพบว่าปริมาณเซรามายในผิวเนี่ยลดลงอย่างชัดเจน
ครับ
ฉะนั้นการเสริมเซรามายเข้าไปเนี่ยก็น่าจะเป็นผลดีเช่นกัน
ครับ ครับ
ทีนี้ในเรื่องของคอลลาเจนเมื่อกี้ที่บอกไปใช่ไหมคะ
ครับ
คือคอลลาเจนเนี่ย ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ช่วยในแก้ปัญหาสาเหตุของโรคโดยตรงแต่ว่าคอลลาเจนเนี่ยเขาจะช่วยในการของอุ้มน้ำใต้ผิวหนังก็คือสำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆเช่นคนที่เป็นโรคสะเก็ดเงินเนี่ยคือผิวแห้งมากๆคอลลาเจนก็อาจจะช่วยในการอุ้มน้ำขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ต้องบอกว่าสะเก็ดเงินไม่ใช่โรคที่ขาดคอลลาเจนฉะนั้น
อืม ครับ ครับ อืม อืม
แต่จริงๆแล้วคอลลาเจนก็น่าจะน้อยลงด้วยแหละเพราะว่าด้วยความที่เป็นอาการของโรคอะนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ได้โดยตรงเท่านั้นเอง
ครับ ครับเอาละครับคำถามข้อต่อไปครับจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับก็ถามว่าเอ๊ะเด็กควรทานกาควรดื่มกาแฟไหมนะครับหรือว่าดื่มกาแฟได้ตอนอายุเท่าไหร่ถึงจะไม่เป็นอันตราย
จริงๆไม่มีกำหนดนะคะอย.ไม่ได้บอกมาว่าเด็กอายุ5ขวบห้ามกินกาแฟหรืออะไรอย่างนี้เพียงแต่ว่ามันเป็นการแนะนำเฉยๆว่าน่าจะโตสักหน่อยนึง
อืม อืม
อย่างน้อยๆเนี่ยคือกาแฟเนี่ยมันลดการดูดซึมของแคลเซียมค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องบอกไว้เลยว่าคนที่ดื่มกาแฟเนี่ยควรจะรับประทานแคลเซียมเสริมด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะเพราะว่ามันลดการดูดซึมของแคลเซียมเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดโรคกระดูกพรุนเนี่ยก็จะมากขึ้น
อ๋อ ครับ ครับ อืม
แต่ว่าเราเนี่ยห้ามดื่มกาแฟไม่ได้คือกาแฟเขาก็มีข้อดีอื่นๆมากมายนะคะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยก็วิธีแก้ง่ายๆก็คือต้องรับประทานแคลเซียมเสริมเข้าไปด้วยนั่นเองแต่ในเด็กอายุ5ขวบเนี่ยเป็นเด็กที่
อืม
ต้องการแคลเซียมสูงมากคือเป็นเด็กที่อยู่ในช่วงวัยเจริญเติบโตก็ยังไม่อยากให้ดื่มกาแฟเพราะว่าในเรื่องของตัวประโยชน์จากกาแฟเนี่ยที่ช่วยทำให้สมองตื่นตัวเนี่ยในเด็กก็อาจจะยังไม่ต้องการเพราะว่าเขาก็
ครับ อืม
alert ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วเนาะใช่
อืมใช่ๆๆๆๆคราวนี้คำถามข้อต่อไปครับ
ค่ะ
คุณสุชาติคุณสุชาติถามมาว่าเอ๊ะการดื่มกาแฟจะช่วยอาการเมาค้างได้หรือเปล่าครับ
การดื่มกาแฟช่วยอาการเมาค้างได้หรือเปล่า
ใช่
เออจริงๆตอบยากนะคะเพราะว่าบางคนเขาชอบเอากาแฟดำแก้เมาค้างแล้วเขาบอกช่วย
เออ
ทีนี้ถ้าช่วยจริงๆนึกว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของการที่คาเฟอีนมีผลในการกระตุ้นเป็น stimulant คือช่วยทำให้ สมองเนี่ยกระตื่นตัวขึ้น
อ๋อ
เมาค้างมันจะแบบง่วงๆงงๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
มึนๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่คืออาจจะแบบต้องเป็นกาแฟดำมันถึงจะกระตุ้นอะไรนิดหนึ่งใช่ไหมครับ
อาใช่ เออใช่ค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นในการของช่วยกระตุ้นระบบสมองอะค่ะแต่ว่าไม่เมาดีกว่า <laughs> เออไม่เมาจะดีที่สุดค่ะ
อืม ไม่เมาดีกว่านะไม่เมาดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการดื่มกาแฟช่วยการเมาค้างได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจ <chuckles> ไม่แน่ใจนะ
เอ อน่าจะไม่ได้แก้อาการนั้นโดยตรงอะค่ะเพียงแต่ว่าทำให้สมองตื่นตัว
แต่คือมันช่วยให้สมองตื่นตัวเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับก็ต้องดูอาการเมาค้างด้วยนะ
ใช่แต่นิดนึงค่ะจริงๆแล้วเนี่ยในกาแฟมีคาเฟอีนอยู่ซึ่งคาเฟอีนเนี่ยต่างชาติในอเมริกาเลยนะคะเขาทำเป็นยาแบบ
ครับ
ยาขายตามร้านขายยาค่ะคือใส่ในยาแก้ปวดด้วยคือยาแก้ปวดตัวหนึ่งเนี่ยใส่คาเฟอีนเสริมเข้าไปด้วยเพื่อออกฤทธิ์ในการแก้ปวดได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคาเฟอีนไม่แน่ใจว่าอาจจะมีฤทธิ์ในการแก้ปวดเล็กๆเพราะฉะนั้นคนที่อาการเมาค้างเนี่ยอาจจะมีอาการปวดหัว
อา เออ ครับ อ๋อ อืม
คาเฟอีนก็อาจจะช่วยได้ในส่วนนั้นนิดนึงอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเอานะคะแต่เพราะว่าเขาใส่
อื มๆๆๆ
ในยาแก้ปวดที่อเมริกา
ครับพอพูดถึงกาแฟคุณนุ๊กครับมี เราเคยได้ยินนะว่าบอกกาแฟมาทำดีท็อกซ์ได้ด้วยใช่ไหมครับ
บางคนก็เอากาแฟมาทำดีท็อกซ์ <chuckles> ใช่ค่ะ
เออ มันจะเป็นกาแฟเป็นกาแฟเม็ดกาแฟสดหรือว่าเป็นกาแฟ
แต่ว่า เป็นน้ำเป็นน้ำก็คือเป็นไม่ค่ะเวลาทำดีท็อกซ์ด้วยกาแฟเนี่ยเขาจะทำข้างหลังบ้าน
สำเร็จรูป ไม่เอากา อ๋อ
เขาไม่ได้ทำ
อ๋ออ๋อ
โดยการรับประทานเข้าไป
อ๋อเหรออ๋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 อเข้าใจแล้ว
ไม่ไม่ไม่ <chuckles> ค่ะเขาทำข้างหลังบ้านเพราะฉะนั้นมันจะเป็นน้ำเป็นเม็ดเนี่ยไม่ได้ <chuckles> นะคะ
อืม
เออ
อันคือผมไม่รู้ไง <laughs> ผมไม่รู้ก็อยากรู้อยากรู้อยากรู้
เออ เป็นน้ำเป็นน้ำค่ะก็จะเป็นอันนั้นจะเป็นแพทย์แผนทางเลือกที่เขาก็จะมีงานวิจัยของเขาอะค่ะมารองรับว่ามันช่วยได้คือเหมือนช่วยล้างระบบลำไส้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลไป
ครับ อืม อืม ก็เป็นทางเลือกแล้วกันนะเป็นทางเลือกแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าเอ๊ะวันนี้เราต้องการที่จะดื่มกาแฟเพื่อเสริมสร้างสุขภาพด้วยไหมนะครับหรืออยากดื่มกาแฟแบบปกติหรือ
ใช่เป็นแพทย์ทางเลือก อืม อืม
ถ้าจะให้ดีขึ้นมาหน่อยก็คือดื่มกาแฟแบบเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่ามีสารสำคัญอะไรที่ plus หรือเพิ่มเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับก็ยังได้รสชาติมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมแต่คุณประโยชน์นั่นจะเพิ่มขึ้น
อืม ใช่ มากขึ้นใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับคุณนุกครับเรากลับมาพูดคุยกันในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเราดีกว่าที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังทุกๆครั้งนะครับเวลาที่เราเจอกันนะครับช่วงนี้ครับสนับสนุนโดย
ค่ะ
Giffarine Slendrine ครับเพื่อรูปร่างที่ดีโดยไม่ต้องอดอาหารครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันครับ